ก่อนที่จะตอบว่าจำคุกหกแกนนำพันธมิตรสังคมไทยได้อะไรเนี่ย ต้อง กลับมาย้อนดูซะก่อนว่าแกนนำพันธมิตรหกท่านนั้นเขาได้ทำอะไรเพื่ออะไร
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าคนยังจำได้ว่าพันธมิตรหกคนประกอบไปด้วยแกนนำห้าคนแล้วก็ผู้ประสานงานคือคืออาจารย์สุริยะใส กันตศิลาอีกหนึ่งคนเนี่ย ข้อหาที่กระทำความผิดก็คือบุกรุก ลุกล้ำบุกรุกเข้าไป ยังสถานที่ราชการ ไปยึดทำเนียบ ก็จริงๆแล้วไม่ได้เข้าไปในทำเนียบแต่ว่าอยู่ที่สนามหญ้าข้างหน้าทำเนียบรัฐบาล แต่ว่าลุกล้ำเข้าไป ภายในรั้วของ ทำเนียบรัฐบาล ถามว่าตอนนั้นทำเพื่ออะไร คนก็คงจะตอบได้โดยที่ไม่สงสัย ก็คือว่าไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของหกคนนี้ ไม่ได้ทำประโยชน์กับตัวของผู้หนึ่งผู้ใด แต่เป็นประโยชน์ของประเทศ เพราะมีความเชื่อโดยเฉพาะหกท่านนี้ ว่าตอนนั้นบ้านเมืองกำลังจะมีภัย จึงจำเป็นต้องกดดันให้รัฐบาลรับผิดชอบโดยเฉพาะรัฐบาลสมัครและรัฐบาลสมชาย จึงปรากฏว่า ได้เข้าไปกดดันถึงหน้าทำเนียบรัฐบาลและลุกล้ำเข้าไปจะเรียกว่าบุกรุกเข้าไปตามภาษากฎหมายก็ย่อมจะทำได้ถ้าคุณดูเนี่ย ผมเองก็ดีใจที่ศาลอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ลดการจำคุกสองปีของศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์จำคุกเพียงแค่แปดเดือน แล้วก็บอกว่ามีคำพิพากษาที่งดงามมากว่า ทั้งหกท่านนี้ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของตนเอง แต่ทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม ผมก็คิดว่าศาลฎีกานี้ก็เป็นความหวังลมๆแล้งๆของพวกเราของผมด้วย ว่าศาลฎีกาจะ รอลงอาญาถ้าจะมีความผิด คราวนี้คำถามคือว่าตอนนี้ศาลฎีกาก็ไม่รอลงอาญาคือจำคุกจริงแปดเดือน ถามว่ามุมมองของศาลที่มองว่า เป็นการบุกรุก ตามกฎหมาย ถามว่าใช่ไหม ผมคิดว่าพวกเรา น้อมรับคำตัดสินของศาล แล้วก็ยอมรับแล้วก็เคารพคำตัดสินของศาลโดย คุณจะเห็นได้ว่าผู้แกนนำทั้งหกคน นอกจากเคารพแล้วไม่หนี แล้วก็น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ถามว่า น้ำหนักที่พวกเราหวังหรือว่าพันธมิตรหรือประชาชนคนไทยหวังเนี่ย ก็เมื่อเห็นเจตนาว่าไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อส่วนตัวแต่ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม แล้วก็มองว่าถ้าไม่มีพันธมิตร ที่จะจุดเทียนเล่มแรกแต่ต้น คุณลองคิดดูว่าเมื่อปีสี่ปลายปีสี่แปดต้นปีสี่เก้า ถ้าไม่มีพันธมิตรขึ้นมาจุดเทียนเนี่ย และไม่มีจุดเริ่มต้น บัดนี้บ้านเมืองจะเป็นยังไง
อืม
บ้านเมืองยังจะเป็นอย่างทุกวันนี้หรือว่าบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรที่มีเผด็จการรูปแบบใหม่ที่มาจากทุนนิยมสามาน สามารถครอบครองได้ทั้ง ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารแล้วองค์กรอิสระทั้งหลายก็แทรกแซงได้ ตกลง มันก็ชั่งน้ำหนักกัน แต่เมื่อเมื่อน้อมรับและเป็นไปตามกติกาของบ้านเมือง คำถามถัดมาก็คือว่า สังคมได้อะไร ผมคิดว่าสังคมได้ประการแรกจากคำตัดสินของศาลก็คือการจะเคลื่อนไหวจะกดดันจะอะไรก็ตาม จะต้องไม่กระทำผิดกฎหมายคือลุกล้ำหรือบุกรุกสถานที่ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจสำหรับคนที่จะทำงานการเมืองหรือทำงาน หรือเป็นประชาชนที่อยากจะเรียกร้องต่างๆอันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจที่ศาลก็ เป็นการส่งสัญญาณให้สังคมได้ประโยชน์ แต่ผมมองว่าประโยชน์ก็ได้แค่ตรงนั้นนะครับ แต่สังคมจะมีความกล้าในการที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมมากขึ้นหรือน้อยลง อันนี้เป็นโจทย์ ก็มาถึงประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดในประเด็นที่จำคุกหกแกนนำแกนนำพันธมิตรเนี่ยว่าสังคมได้อะไร คุณมาไล่เรียงดูมีผู้ที่ถูกจำคุกเมื่อวานนี้อยู่หกท่าน พลตรีจำลองศรีเมืองอายุแปดสิบสาม คุณพิภพธงชัยคุณสมศักดิ์โกไสยสุขอายุเจ็ดสิบสองปี คุณสนธิลิ้มทองกุลอายุเจ็ดสิบ อาจารย์สมเกียรติหกสิบแปดและสุริยะใสกัจจศิลาสี่สิบห้าปี การที่มีอายุมาก เราก็ตั้งความหวังนะครับผมต้องเรียนตรงๆว่า มันมีกฎเกณฑ์และกฎหมายออกมาเมื่อเร็วๆนี้ว่าถ้าอายุ ถึงเจ็ดสิบปี ร่างกายก็ไม่สมบูรณ์ด้วยเพราะคนอายุมากก็เป็นของธรรมดา ก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะกักขังแต่ใช้วิธี กักตัวหรือกักบริเวณหรืออะไรต่ออะไรก็ตาม ที่จะให้ออกมาใช้ชีวิตอยู่ภายนอกแต่ถูกกักไว้ในบ้านอย่างนี้เป็นต้นเท่าที่ผมจำได้ ผมก็หวังว่าอันนี้น่าที่จะเป็นจริงได้เพราะบุคคลผู้นี้ไม่ได้เป็นภัยอะไรต่อสังคม และก็เหลืออาจารย์สมเกียรติกับสุริยะใส ที่อายุหกสิบแปดกับสี่สิบห้าที่ยังไม่เข้าเกณฑ์เจ็ดสิบ สองท่านนี้รวมทั้งทั้งหมดหกท่านนั่นนะครับ ถูกจำคุกแปดเดือนถ้าจำคุกหนึ่งในสาม ก็คือแปดสิบวันใช่ไหม
ค่ะ
แปดเดือนคูณคูณสามสิบเอาง่ายๆก็คือสองร้อยสี่สิบวัน ถ้าสองร้อยสี่สิบวัน จำคุกเพียงหนึ่งในสามก็คือแปดสิบวัน คุณลองนับตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่สิบสามเป็นวันที่หนึ่ง ไปจนถึงวันพระราชพิธี ก็ได้ก็ได้แปดสิบเอ็ดวัน
ค่ะ
ผมลองนับเล่นๆเพราะฉะนั้นเมื่อ ถูกจำคุกหรือได้รับโทษไปแล้วหนึ่งในสาม โอกาสในการที่จะได้ พระราชทานอภัยโทษก็สูงใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องในพระราชพิธี อันนี้ก็ฝากคุณไว้คิดผมเองก็อดจะคิดไม่ได้อันนี้ก็เป็นความหวัง
อืม
จะลงลงแรงๆแต่ผมผมคิดว่าเป็นความจริง
แล้วอันนี้ต้องต้องเน้นว่าไม่ไม่ใช่แค่ของกลุ่มพันธมิตรนะ
นะครับ
แต่ว่าอันนี้เป็นหลักเกณฑ์โดยทั่วไปของทุกคนในวาระพิเศษของท่านเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ผมพูดถึงหนึ่งในสามนี่ก็บอกแล้วว่าจะเป็น กฎเกณฑ์ทั่วไปที่ปฏิบัติอยู่ในขณะนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ